ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะลงพื้นที่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนพบปัญหาผลผลิตทางด้านเกษตรนะคะผลไม้ล้นตลาดสั่งพาณิชย์จังหวัดค่ะเข้าช่วยเหลือด่วนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวสวนผลไม้ค่ะ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมกับคณะนะคะลงพื้นที่ไปที่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนที่ศูนย์ประชาคมหมู่บ้านบ้านเขาจันทร์หมู่ที่หกตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะแล้วก็เมื่อลงไปถึงนะคะก็มีการสอบถามชาวบ้านค่ะในพื้นที่เกี่ยวกับปัญหาผลผลิตทางการเกษตรก็ทราบนะคะว่าชาวบ้านที่ทำอาชีพเกษตรนะคะได้รับผลกระทบได้พบกับปัญหาราคายางพาราตกต่ำและก็เรื่องของสวนผลไม้ค่ะที่บางฤดูกาลผลผลิตเนี่ยค่ะล้นตลาดซึ่งพื้นที่ของตำบลหนองธงก็เป็นพื้นที่ในการปลูกสละมากเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดพัทลุงราคาจากสวนนะคะสามารถขายได้ในกิโลกรัมละ สามสิบ จนถึง สามสิบห้า บาททำให้ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ในทันทีหลังจากทราบเรื่องครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงสั่งให้นายกอบทวนดำพาณิชย์จังหวัดพัทลุงลงพื้นที่ตำบลหนองธงพบผู้นำชาวบ้านและเกษตรกรผู้ปลูกสละเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรโดยเบื้องต้นพบในช่วงสัปดาห์นี้มีผลไม้สละออกเป็นจำนวนมากเกษตรกรบางรายไม่สามารถกระจายสินค้าได้ทำให้ตกค้างจำนวนหลายตันดังนั้นทางพาณิชย์จังหวัดพัทลุงได้ช่วยเหลือติดต่อพ่อค้าเข้ามารับซื้อผลไม้สละกระจายไปยังจังหวัดใกล้เคียงและกรุงเทพมหานครจากสวนของเกษตรกรจำนวนสิบตันในราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวสวนผลไม้ในเบื้องต้นครับ